มีทั้งมาเลยไม่ได้
มีศรัทธาแต่ว่าขาดปัญญา ศรัทธาต้องเดินคู่ปัญญา พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ปูชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน สามีกิปฏิปันโน เมื่อท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง อัญชลีกรณิโย เราจะกราบจะไหว้ก็สมควร ปุญญเขตตังโลกัสสะ เมื่อท่านปฏิบัติดี ท่านก็เป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา
ซึ่งกุศลนี้ก็ขอให้ท่านมุ่งมา่
ปุญญเขตตังโลกัสสะ
ปรารถนาไว้ดีแล้วจงทุกประการ
เป็นเขตบุญของโลก เป็นเนื้อนาบุญของโลก
สาธุครับ
ถ้าท่านไปสูบยาบ้า ไปเมาแล้วขับ ฉี่เป็นสีม่วง เป็นเนื้อนาบาป
ผมสวัสดีครับ